เราไปไหน เราไป
ไปบีไปบีไปบี
ไปบีใช่ไหม เพราะว่าบีกำลังจะแตกแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ ไหนวะ โผล่ปะเนี่ย
แกเห็นผมไหม
โอ้
แกเห็นผมไหมเนี่ยผมวิ่งตามแกอะ
โดนยิงรัว ใช่ไหมไม่เห็นนะอ้อตาย
เอ้ย นี่ไงอ๋อ เห็น เห็นยัง <laughs> เนี่ย เห็นแกอยู่เนี่ย เนี่ย เห็นไหมเนี่ย แกเห็นผมไหมเนี่ย
เห็นเห็นเห็น
เออ เนี่ย อันนี้แกเป็น sniper ปะ
ไม่ใช่ marksman
โอ้ลืมวิธีเล่นหมดแล้วกู
เฮ้ย ไม่เห็นทำไมไม่เห็นศัตรูวะ
เจอละ
โอ้ยิงทะลุด้วยไอเวน
ไม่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 อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ไม่มันอยู่ข้างนอกเลยมันอยู่ข้างนอก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย อย่าพึ่งอย่าพึ่งกดตายอย่าพึ่งกดตาย เอาแล้วยังไงวะน่ะ
เอออ้อ
เอออ่า ไหนวะ มองเห็นแต่แสงแสงปืน
ได้รับรางวัลหาเหวอะไรก็ไม่รู้
ได้รับรางวัลด้วยเหรอ
เอ้ย
ตายสัตว์
เข้าก็ไม่ได้ ระเบิดอะไรเพียบเลยวะเนี่ย
ตายเหี้ย
โอ้โอ้ โอ้ยแม่งยิง โอ้โหยิงทะลุด้วยไอเวนนี่
มันทะลุด้วยเหรอ เดี๋ยวจะไปช่วย
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
กำลังไปแล้วกำลังไปแล้ว เดี๋ยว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 กำลังไปแล้ว
อยู่ในบ้าน ว้า
ไม่จุกรู โอ้โอ้โอ้ช่วยด้วย โอ้พี่ตาช่วยด้วยพี่ตา พี่ตาซอยซอยเลยเร็ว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 
ตายแล้ว เจ็ดอยู่ไหนวะ
ช่วยด้วยอยู่ไอ้แกไอ้ตรงบ้านที่แกตายอะ ตรงบ้านที่แกตาย
ในบ้านที่ตายนะ
บ้านที่แกตายช่วยหน่อยเร็วโกโบริซอยเลย
กำลังกำลังโอ้โหอยู่ไกลกันมากเลย
<laughs> กำลัง กำลังวิ่งเหรอ
ยิงจากซ้ายมืออะโอ้
โอ้ยโดนยึดแล้วเปล่าทำไมผมเกิดตรงแกไม่ได้อะตายแล้วเหรอ
ย โอ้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 
ตาย ไอ้เวน ฆ่ามัน พวกญี่ปุ่น ฆ่ามันหมดเลย เฮ้ยพวกมึงมึงยิงอะไรกันเนี่ยทำไมกูไม่เห็นเลยว่าพวกมึงวิ่งกันอะไรตรงไหน
เออทำไมทำไมไม่เห็นเลยวะมันยิงอะไรกัน เราไม่เป็นมือใหม่ของจริงนี่หว่า
เออเอากูตายได้ไง
เออโดนหนึ่งศพหนึ่งศพ
ตายช่วยด้วย พี่ตะ
ตรงไหนอะตรงไหนอะ
เออ อยู่อยู่
จะอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงเนี้ย ผมอยู่อยู่ตรง
ตรงไหนตรงนี้ตรงไหนวะ
<laughs> เอ่อ ต้นมะพร้าว เอ่อ
โอ้โห
คลองอ่ะที่เป็นข้างๆคลองอ่ะ เออ
ข้างๆมาต้นมะพร้าว
ใช่ใช่ไม่มีเป็นเนินมีเป็นเนินเกือบสุดแมป เกือบสุดแมป เอ่อ มีต้นไม้เออ
มีต้นไม้ด้วย กูจะหาเจอไหมเนี่ย ทำไงได้ มันมีแต่ซูเปอร์แมนฆ่ากันตอนเนี้ย
มันไม่ใช่ทหารแล้วเหรอ
ไม่มีซูเปอร์แมนไม่มีแต่ของทหารนะ
ฆ่ามัน เอามันให้ราบคาบเลย
ไม่เห็นใครเลยโอ้นู่นนู่นนู่น
ย่า เออลวดหนามลวดหนามเกมนี้เป็นเอ่อกูนึกว่าจะกูเล่น พี บี
<laughs> ไม่มีโปรด้วย
ข้ามน้ำลุกข้ามน้ำลุยไฟไอ้เหี้ยรถถังรถถัง เกือบแล้วกู
ไหนอะไหนอะไหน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 
อยู่อยู่ตรงทางเลยอยู่ตรงทางเลยอยู่ตรงไอ้เนี่ยไอ้ทางไป A ไป B อ่ะรถถังมาเอ้ยใคร ตาย
ไอ้ยรถถังมารถถังมา
นั่นแหละคันเดียวกันแน่เลยเฮ้ย ไอ้จ้าไอ้จ้าจ้าจ้าไอ้จ้าเยอะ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 ไอ้
อ้า
แทงไอ้สัตว์เจอกู
ใช้รถถังยิงที่
เอ้ยจับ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 เฮ้ยจะอ้าแบบ
เฮลมี
เออ
เฮล มันไม่โผล่มาทางนี้แล้วปะ
แสดงว่ามันไปอื่นละ มันมันมัน
มันมันอยู่ข้างหลังเรา
มันจะไปยึดจุดอื่นละ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนขึ้นรถไม่ทัน
อ๋อไม่ใช่อันเนี้ยอ่าที่เรา
นู่นมันหยุด ซีน หลังเรา
ที่เราที่เรากำลังวิ่งไปเมื่อกี้มันเป็น มันเป็นมันเป็นด้านหลังเราต้องวิ่งไปด้านหน้าอ๋อ
ใช่เป็น <laughs> ใช่ใช่
ที่จะ
<laughs>
ที่จะพากันหนีแล้วใช่ไหม
หลงทางหลงทาง
บันไซ
<laughs> บางไทรเหรอเออ
ตาย
เออ
<laughs> เดด
ตายตายตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลัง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 
ดีวิล <laughs> โอ้โอ้โจโอ้โอ้โอ้ ข้ามันอยู่ไหนอยู่ไหนเออ
โอ้ รถถังรถถังเออนู่นนู่นข้างหลังเลยข้างหลังเลย
โอ้ยเจอละเจอละ เออเออ
ไอเอเราถูกยึดคืนแล้วเนี่ย
เยี่ยม แกวิ่งนำหน้าเขาปะน่ะ ตายน่ะ
ใช่
นั่นไงกูว่าแล้ว
โอ้ ยิงมันแล้วจะเปลี่ยนเป็นอาวุธสำรองยิงมันอ่ะ <laughs> แต่ไปคว้ากล้องมา จะไปคว้ากล้อง
โอ้ยมองไม่เห็น
โอ้
โอ
ไอ้เหี้ยมันยิงอะไรนักหนาวะเนี่ย
้ย กระสุนหล่นอยู่ไหนใช่ใช่มันอะใครวะไอ้เหี้ยนี่มันรถถังไอ้นี่
พี่ล้มละ เจโตะ โอ้ตายแน่เลย
โอ้โหไอ้เหี้ย
รถต้องใช้สไนสินะ
ด่านนี้ ต้องใช้สไนทุกด่านเลย
เอาเรามาถึงเพื่อนเราก็ตายเลยอะไรวะเนี่ย เรามีอยู่แค่สองคนที่เนี่ย
ฮะ
ทำไมมันเงียบเหงาอย่างเลยเล่นกันอยู่แค่เนี้ย
เดี๋ยวหน่อย
อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ยิงแล้วไม่ตายเอ้ยยิงแล้วไม่ตาย
เป็นไปได้ หนึ่งจะเก็บห้าทั้งนั้น เฮ้ยมันมาสามแล้ว
เออเต็มเต็ม
มึงไอสัตว์มึงเหนียวนักเหรอไอ้เหี้ย เหนียวเหรอ อ้าว
ไข่ไม่ล้างอ่ะเหนียวอะ เนี่ยมันอยู่ในบ้านเนี่ยเสียงมันอยู่ในบ้าน
อยู่ในนี่เหรอ เฮ้ย
เหมือนจะมีอีกนะ
ปืน ปืนนี้ปืนนี้เลวิส ปืนกลปืนกลอะไรวะ
เออ
โอ้
ยิงยิงยิง
โดน ไหน
ดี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 
อุ้ยมันยิงสวนมาปะน่ะ
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างมันบุกขึ้นมาข้างล่างเพื่อนตายเลย ตาย อย่าเอ้ย skill sniper ติดลบ เอ้ยล่วง เออโอ้
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างล่างไอไอตัวที่ผมยิง
เฮ้ยไปอยู่อะไรตรงนั้นนะ
ไอตัวที่ผมยิงไม่ตายอ่ะผมล่วงผมล่วง ระวังข้างหลังระวังข้างหลังไอ้บ้านั่นไม่ตาย
ไหนวะ
ไม่ใช่ไม่ตายหรอกผมยิงไม่โดนมัน อยู่อยู่ในหลุมหน้าเกิดอะหน้าที่มันเกิดอะ นั่นไงมันยิง อาร์ พี จี ขึ้นมาโอ้
ยิงมันไม่ตายเลยปืนแม่งกระลง
ผมผม ผมล่วงผมล่วงช่วยด้วยอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเนี่ยอยู่ข้างล่างแกอยู่ข้างล่างแกผมโดน
ไหนวะ
อาร์ พี จี ยิงเมื่อกี้ล่วงลงมา
ปืนมันกระลงกลวยมากเลยอะยิงก็ไม่ตาย
ปืนมัน
ปืนเขาปืนเขาปืนพี่นี่แหละ
ปืนเธอเหรอ <laughs> ผมว่าแล้วว่าต้องมีสักวันที่คนหลุด
ใช่ปืนเขานี่แหละ ไอ้เหี้ยตาย หลุดจริงไอ้เหี้ย ไปเกิดเอใช่ปะ
ใช่ใช่ เต็มหลังคาเลยหมายถึงเพื่อนเราอะ เพื่อนมึงยิงใครอ่ะกูไม่เห็นพวกมันเลย
เกิดเอเกิดเอ
มันยิงมันยิงไปทางโบสถ์ว่ะแต่ผมไม่เห็นใครอยู่บนโบสถ์เลยอ่ะ
ใช่ไหม
เออ
มัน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 เกินไปแล้วมันเกินไป <laughs> รู้ดีเกินไป ที่มาแล้วเจน
พี่ตาเห็นไหมเห็นว่ามัน
ไหนมันอยู่ไหน
อยู่บนโบสถ์อ่ะนั่นแหละนั่นแหละอ๋อไอไอมันที่ผมหมายถึงอ่ะคือแกนั่นแหละยิงไปทางโบสถ์อ่ะใช่ไหม
อ้าว <laughs> ใช่
<laughs> แกยิงอะไรอ่ะ
เห็นบอกว่าอยู่โบสถ์ไงก็เลยยิง เฮ้ยเพื่อนโดนยิงจากทางขวามือ
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปช่วยเองเดี๋ยวผมไปช่วยเอง
รถถัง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  รถถังรถถัง
ลุกขึ้นมา พวกคุณพ่อนาซี เออเอ้ยเออช่วยด้วยโดนจีเวอร์ยิงเฮ้ยโอ้คุณพ่อนาซีเขาช่วยผมแล้ว
ไปตรงไหนอะ ไปตรงไหนโอ้โดนยิงแล้วโอ้โหมึงยิงทะลุอยู่ข้างหน้าเลย
ไหนอยู่ตรงไหน อยู่หน้าเลยใช่ไหมคุณพ่อนาซีคุ้มกันด้วย
ใช่
เออพี่ตาช่วยด้วย
ผมอยู่
<laughs> มันไอ้นี่เว้ย
ผัดกันล้มก็สามคนนี่แหละ ผัดกันล้มก็สามคนนี่แหละ
<laughs> มัน cover หน่อยพี่ตา cover หน่อยเพื่อนล้มพี่ตาเพื่อนล้มเพื่อนล้ม
โอ้ย พี่ก็ล้มพี่ก็ล้มอ๋อ
อ้าว
เลยลูกพี่ไปเลยไปเลย
โอเค
ใครขับว่าไอ้เสร็จเหรอ
ใช่
ยิงเครื่องบิน
แกอย่าเพิ่งยิงแกเอาข้างล่างก่อนเอ้ย
เออยิงไม่ตายเออตายตัวหนึ่ง
เยี่ยม บอกทางหน่อย <laughs> บอกทางหน่อย
เฮ้ยล้าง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 ตรงไหนวะ
อยู่บนหลังคา
โบสถ์ข้างบนโบสถ์บนโบสถ์บนโบสถ์
หลังคาหลังคา
ตาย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 
มันใช่ไหม
ไอ้แบบนี้ดีกว่าโอ้ยโอ้
<laughs> โชว์ เฮ้ยเชี่ยใครยิงกู
มันอยู่ตรงต้นไม้อยู่ตรงต้นไม้
ต้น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 ไม้ไหนอะพี่ตะต้นไม้มีเป็นมีเป็นพันต้น
เนี่ยนะข้างหน้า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 
มาร์กได้แล้วเหรอ
ปืนนี้มันเล็งไม่ได้แล้ววะ
เห็นไหมลูกปืนเอ้ยไอ้เฮียนี่
เออตายสักทีเถอะไอ้เหี้ย
เราเราคานมากเลยยิงดอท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 เนี่ย
โอ้โอ้ หลังหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
โอ้
เจตายเหรอ
ใช่ใช่สาย medic ไอ้เฮียเนี่ย ยังยังยังไม่ตายเอ้ยไอ้เฮียเนี่ยเพื่อนช่วยอยู่แต่ว่าเพื่อนเพื่อนรอดปะเพื่อนไม่น่ารอดละมันไอ้เฮียนี่มันจ่อเล็งเพื่อนขนาดเนี้ย ใครมาช่วยก็ตายอ่ะมันต้องตายก่อนอ่ะเราถึงจะรอด
งั้นเราก็ตายซะ
<laughs> เอาแกตายเหรอเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ ก็พี่อะไปไปชุบเอง โอ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิงจากไหนวะ
จากจากจากไหน ตาย
โอ้โอ้ยตรงไหนวะ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
โอ้โห มันซุ่มอยู่มันซุ่มอยู่
เอาดิไอ้เหี้ยกูหลบอยู่ในป่าเนี่ยเอาดิเหลืองๆเนี่ย
นี่มันก็อยู่ในป่าเหมือนกันเนี่ยมันอยู่ในป่าเหมือนกัน
ไม่เห็นเลยอะดิประเด็นอะต้องคานแบบใกล้ๆกันอะถึงจะเห็นอะ
เลเจน
เฮ้ยนี่เสียงเสียงเสียงเฮ้ยอ๋อแกแก
<laughs> ตกใจอะไร
ก็ได้ยินแต่เสียงไงก็นึกว่ามันนะดิก็แกบอกว่ามันหลบอยู่ในป่าเนาะ
ไอ้เหี้ยนี่เฮ้ยไอเดิมเลยนี่หว่าเนี่ย
ไอเดิมคือ
ไอคนที่มันถือปืนแล้วมาดักเกิดเราอะตอนเกมที่แล้วอะ
อยู่กับเราเหรอมันมาอยู่กับเรา
เออไม่มันอยู่ฝั่งฝั่งนู้นมันอยู่ฝั่งนู้น มันยิงแบบอันนี้อีกแล้วอะมันยิงทะลุป่าอีกแล้วอะไอ้นี่โปรแน่เลย
ไม่น่าสงสัย
เออ มันกวนส้นตีนส้นตีน โอ้โหโหโห Somebody here
ต้องเอาสไนมันเล่นอย่างนี้ต้องเอาสไนมาเล่นอย่างนี้ต้องมาดะต้องมาหลอยมันอย่างนี้มันหลอยเราเราก็หลอยคืน
โอ้โห Somebody help Somebody help เอ้ยเครื่องบินเครื่องนี้ มันระเบิดยังวะ
เฮ้ยโอ้โหบีบีเห็นแล้วบีเห็นแล้ว เฮ้ย เอ็ม
ยิง
พี ยี่สิบแปดมันเอาปืนกลยิงโคตรไก่อะ
ไป
ไม้ตายไง
ไม่ใช่เมดิก ตายไหมเจ็ดน้อย
ไม่ไม่ตายไอ้สัตว์ตายเรียบร้อยไอ้เหี้ย
ตายไหมเจ็ดน้อย
เฮ้ยเหี้ยมึงมึงแอคเซาเหี้ยอะไรตรงนั้น นี่ไงไอ้เหี้ยนี่ไม่ตาย
จึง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 
sniper ไอ้ sniper ที่ วิ่งไปจุดเดิมเลยไอ้เหี้ยนี่ วิ่งไปจุดเดิมเลย
ไอคนเดิมเลยว่ะเฮียมันมีแต่พวกเดิมๆทั้งนั้นเลยที่ยิงกูได้เนี่ย
อยู่อะไรหลังต้นไม้
มีแต่โปรทั้งนั้น
โอ้ แค่ลูกระเบิดน้อยหนากูก็ตายแล้วไอ้เหี้ยนี่มึงเล่น นิวเคลียร์ลงกูเลยเหรอ
ยิงข้ามเขาอะไรทีเดียวอืม
นู่นอยู่ตรงไอ้นั่นอะอยู่ตรง อยู่มีที่ว่ามีรถมาน่ะพี่ตะ
สิ ยิงตรง ยิงให้มันกระสุนหมดไปเลยมาดิมาดิ
มี sniper อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงอยู่ตรงดีอะ โดน อยู่ตรงปืนใหญ่อยู่ตรงปืนใหญ่เพียบเลยสองคน
นะ
มี sniper อยู่ตรงปืนใหญ่
<laughs> ยิงแบบไม่เล็งเลย
เฮ้ยมีคนยิงใส่เราแต่ยิง
จริงเหรอ
ใช่ใช่ อยู่ตรงบ้านอยู่ตรงบ้านใกล้ๆปืนใหญ่โอ้ ยิงโดนผมไม่ใช่ snipe อ๋อ snipe ไอ้เหี้ยสองนัด อยู่ตรงป้อมอ่ะ
ตรงป้อมตู่ใช่ปะ
ช่วยก่อนช่วยผมก่อนผม <laughs> ผมล้ม
อ้าวล้ม
<laughs> sniper มันไม่ดี
เกือบ
sniper มันอ่อนโอ้ ไอ้เหี้ยปืนกลแม่งแม่นกว่า
เฮ้ย
sniper อีกเอาจริงไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยแม่นกว่า sniper อีกนะเนี่ย sniper ยิงกูตั้งนานไม่ตายไอ้เหี้ยนี่มาแป๊บเดียวตาย sniper ยังไม่แม่นขนาดนี้เลยไอ้แม่ย้อย โดนว่ะโดนเชยมีมี sniper อยู่ตรงนี้นะ นะเห็นไหมเห็นไหมมันเล็งเราอยู่น่ะ มันเล็งแกอยู่น่ะทางซ้ายอ่ะ ตรงป้อมเห็นปะน่ะ
เห็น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 
ซ้ายเพียบเลยน่ะ ซ้ายสุดนะ ซ้ายสุดตรงป้อมนะ
ทำไมยิงไม่โดนวะ เออ
ตรงซีอ่ะตรงซีอ่ะเห็นไหมตรงซีเต็มเลยพี่ตะมันเล็งเราด้วย
ซีเหรอ
ใช่เห็นไหมน่ะมันเล็งมาทางเราอ่ะ
เราก็ยิงไม่โดนเหมือนกัน เปลืองกระสุนกูไหมเนี่ย
แกเห็นมันไหม
ตรงเนี้ยมีตรงเนี้ยมี ตรงอีเนี่ย แพ้ละมันแพ้ละ
โอ้ยไอ้เหี้ยกระสุนเฉี่ยวหน้ามาพอดีเลย <laughs> สัส เห็นใช่ไหมมันน่าจะยิงแกละ
เออ
เฉี่ยวผมอีก อีกต่อหนึ่ง